Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบรรยากาศยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ นะฮะเป็นไงวันนี้มืดตื้อเลยนะครับนะฮะขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ของเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับและเดี๋ยวก็มาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เช้านี้นะครับก็จะมีพี่จ๋านะครับลุงสมพงษ์นะครับพี่มาลีน้องโชกุนนะครับ และเดี๋ยว มีพี่จอยตามมาช่วงสายๆนิดนึงนะครับก็มาร่วมรับพรพระยามเช้ากันได้นะครับนะฮะ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุจ้ะโยม
อยู่ใกล้ๆพระก็ได้
สาธุจ้ะ โยมรับพรนะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธา ปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
เจริญพรจะโยม
สาธุสาธุ
ครับ
สาธุจ้ะโยม
อยู่ใกล้ๆพระก็ได้
สาธุจ้ะ โยมรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธา ปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
เจริญพรใจ
สาธุ สาธุ
ครับ
เนนแป๊บนึง
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวา ทันติอายุวันโนสุขังพะลัง เจริญพร
สาธุครับ
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุครับ ครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ยืนใกล้ๆหลวงตา
อาภิวาทานาสีเลสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลา ส่วนนี้ หกสิบกว่าลูก เต็มตัวสอบ
สาธุ ตั้งจิตตั้งใจนะ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาพร้อมกันเอา รอลุงด้วย
หลับลึงด้วย
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุค่ะสาธุค่ะ
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะฮะ วันนี้วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพรุ่งนี้พี่นิดอาจจะมาใส่บาตรด้วยนะครับได้ยินแม่ค้าว่าอย่างนั้นนะครับโอเคคิดถึงพี่นิดครับ สวัสดีครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โลกจำผมได้ยังครับนะฮะไม่ใช้น้ำมันไม่ต้องชาร์จไฟน้ำแรงล้วนๆครับสุดหล่อสายแว้น เตรียมตัวไปทำงานครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ <laughs> บ๊ายบายนะครับคนสวย วันนี้วันพิเศษนะครับวันครบรอบวันเกิดคุณพ่อผมครบเจ็ดสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับคุณพ่อนะครับแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปทำงานแล้วครับสวัสดีครับ